วันนี้มาสอนเด็กๆอายุ10ขวบแปบอลให้บอล มา มองบัง เอา จับ บังโอเคกดลงโตเอา บังโดดบังแล้วโดดถอยหลัง ชนมันไปเรื่อย จับไม่อยู่ โดดถอยหลังชนมันไปเรื่อยโอเคได้แล้วจ่ายให้เพื่อน จ่ายยังไม่เนียนเท่าไหร่ไม่ดูเป้าหมาย จับ บังบังเอาไม้บัง ให้มองเป้าหมาย จับซ้ายบังขวาบังบังซ้าย โดด เป็นการสอนนะ ช็อตต่อไป จับบอลได้แล้วหนีคู่ต่อสู้โดดไปอย่างนี้ เป็นการหนี เปลี่ยนทิศทาง หนีเปลี่ยนทิศทางเอา จับ เอากระโดดถอยหลังไปบอลหนีหนีหนีเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนไปซ้าย หนีเปลี่ยนมาขวาโอเคให้มา โอ้โหดี ถอยถอยหนีถอยหนี อันนี้ให้ เอาถอยหนี โอเค การดอกซ้ายขวาซ้าย โอเด็กซ้ายขวาซ้าย เอา จับ จับดูนะบังโอเคให้ ให้แน่นให้แน่น แปให้แน่นแปตรงกลางให้แน่น แปให้แน่น แปให้แน่นจับก่อนแปให้แน่นปึ๊บ โอเค แปให้แน่นโอเค แปให้แน่นปึ๊บให้โดนกลางบอล เป็นการแประยะ10 เมตร ระยะกลาง โอเค บอลระยะกลาง10 เมตรโอเคพอ